มา นี่ อึ๊บ เออ เก่งมากๆ เลย เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ <laughs> ต้าวอ้วนโยม ต้าวอ้วน ต้าวอ้วน เออ นะ หนูกินข้าวยังลูก กินอิ่มป่ะ จ๋อจ๋อ แล้วพ่อไม่อยู่ หนูก็เป็นเด็กดีนะลูกนะ เข้าใจปะ นั่นน่ะ โอ้ ตาอ้วนเอ้ย น่ารักไหมโยม เหมือนเด็กนะ <laughs> เหมือนเด็กน้อยโยมนะ เหมือนเด็กน้อยนะ น่ารัก <laughs> จ๋อจ๋อ นะ เป็นยังไงบ้าง จ๋อคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เปล่า พ่อแม่จ๋ออยู่ไหนเหรอ จ๋อมาจากไหนลูก หนูเคยเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่หนูหรือเปล่า หนูมีพี่น้องกี่คนลูก หนูมีพี่น้องกี่คน แล้วพ่อแม่หนูอยู่ไหนลูก บ้านจ๋ออยู่ไหนครับ จ๋อคิดถึงครอบครัวไหม จ๋อมาอยู่ที่นี่ จ๋อมีความสุข จ๋อได้มีอาหารกิน และคนที่บ้านล่ะครับ คนที่บ้านอยู่ไหนเอ่ย จ๋อคิดถึงพวกเขาเปล่า ป่านนี้พ่อแม่จ๋อจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นะ ดังนั้นจ๋อต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดี มีศีลมีธรรมลูก เป็นลิงเราสามารถที่จะรักษาศีลได้นะลูกนะ เป็นลิงเรารักษาศีลได้ ภพภูมิวันข้างหน้าของจ๋อจะได้สูงๆ ขึ้นไงลูก นะ FC เนาะ นะ พ่อก็มาดูแลเท่าที่พ่อจะดูแลได้นะลูก ที่พ่อให้จ๋ออยู่บ้านเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของจ๋อ เพราะคนข้างนอกมันโหดร้ายนะลูก สังคมข้างนอกมันโหดร้าย มันไม่ใช่ในป่าลูก มันเป็นป่าของมนุษย์ ดังนั้นมนุษย์เนี่ย เราดั่งใจรู้ใจเขายากนะลูก นะ เราไม่สามารถจะรู้ใจเขาได้เลย บางคนก็ดีต่อหน้า บางคนก็ลับหลังก็แทงเรา บางคนก็พอเผลอไม่ได้เลย เผลอแล้วก็ติฉินนินทาว่าร้าย ดูถูก แล้วก็อะไรต่างๆ นะลูก เพราะฉะนั้นสังคมมนุษย์เนี่ยมันอยู่ยากนะลูกนะ ดังนั้นหนูอยู่ตรงนี้แหละ จะได้ไม่มีใครมาทำร้ายหนูเนาะ อยู่แล้วหนูอยู่ที่เนี่ย FC เขามา เขาก็มาหาจ๋อได้ไง เขาก็มาเล่นกับจ๋อได้ ว่าเอ๊ะ จ๋ออยู่ไหมเนาะนะ จ๋ออยู่เขาก็จะมาเล่นกับจ๋อได้ แต่ถ้าจ๋อไม่อยู่นะ จ๋อไปเที่ยว เวลา FC มา อุตส่าห์มาจากที่ไกลๆ เขาก็ไม่เจอไงลูก อย่างน้อยเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราไม่มีใครเลย แต่เรายังมีหลวงพ่ออยู่นะลูกนะ มีหลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ ยังมี FC ที่รักจ๋ออยู่ หลายๆ คนอาจจะดูจ๋อมาตั้งแต่นาน แต่เขาอาจจะไม่ได้คอมเมนต์ เขาอาจจะไม่มีโอกาสมาหาจ๋อ แต่หลวงพ่อเชื่อว่าเขารักจอนะ เพราะฉะนั้นจอต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะ พยายามรักษาศีลเราศีล5ข้อนะลูก เพื่อที่จะได้เกิดชาติหน้านะได้เป็นมนุษย์เนาะ พอเชื่อว่าจอทำได้อยู่จอน่าจะรู้อยู่ จอฟังรู้เรื่องแต่จอเพียงแค่จอพูดไม่ได้ใช่ไหมลูก <coughs> ดังนั้นแล้วไม่ว่าใครจะมาแกล้งมาอะไรก็ให้อภัยเขานะลูกนะ เราก็รักษาศีลของเราไป นะ มันไม่มีอะไรแล้วลูกนะมันก็คงจะเป็นกรรมของเราอะที่ทำให้จอต้องมาเกิดเป็นจอเนี่ย นะจออาจจะเคยเกิดเป็นเทวดาเคยเกิดเป็นมนุษย์เคยเกิดเป็นพระหรือเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเคยเกิดเป็นผู้หญิงหรือเปล่าที่ปากแดงๆทาปากแดงๆ <laughs> เราก็ไม่รู้นะจอเนาะแต่อย่างนั้นก็จะอะไรก็แล้วแต่นะลูกแต่เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้องแต่จอก็ยังมีหลวงพ่ออยู่นะลูกนะ จอยังมีวัดหนองยอใต้ที่มีพระมีเณรคอยดูแลจออยู่ นะจอจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรจอจะได้ปลอดภัยเนาะ ไม่ว่าใครจะคิดร้ายใครจะทำร้ายมันก็เป็นกรรมของเขานะลูก มันไม่ใช่กรรมของเราแต่มันจะเป็นกรรมของเราก็ต่อเมื่อว่าจอเนี่ยไปกัดเขานะหรือว่าไปอะไรต่อเขานะไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อเขาไป นะไม่รู้ว่ากรรมอะไรที่ทำให้เรามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะลูกนะ ก็ด้วยความหลงนี่แหละนะเห็นผิดเป็นชอบ นะ แต่ยังไงก็ช่างมันคืออดีตแล้วลูก เราต้องทำปัจจุบันของเราให้ดีนะ ด้วยการมัน รักษาศีลจออาจจะไม่ได้ให้ทานแต่หลวงพ่อเชื่อว่าจอได้บุญนะ FC หลายๆคนเนี่ยก็มาวัดหนองยอใต้ได้ถวายอันนู้นอันนี้ให้พระบ้างเณรบ้าง นะก็ถือว่าเป็นบุญของเราอย่างโยมพินิจเนี่ยไม่เห็นนานเลยนะแต่ก่อนมาหาจอตลอดเลยตรงนี้หายไปเลยไม่รู้เป็นทางไหนลูก นะก็ไม่เป็นไรนะผู้คน ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็อาจจะมีรักบ้างไม่รักบ้างแล้วก็หายกันไป ก็ธรรมดานะลูกเนาะ จอก็อยู่เนี่ยอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วนะลูกนะอยู่สบายๆ แต่อย่าไปเปิดน้ำทิ้งเยอะเกินไป นะ อยู่กับอาจารย์ นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวยังไงก็ไม่เป็นไร นะ แต่พ่อไปก่อนนะลูกนะเราดูแลสุขภาพด้วยนะ สุขสันต์วันปีใหม่ นะบอก FC ดิ FC ครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับนะโอ้โห นะ ก้มหัวลงแล้วคนโยมก้มหัวลงแล้วอ่ะ จะหลับให้ได้อย่างเดียวเลย เอ้ยเป็นไงลูกแดดออกแล้วคนโยมแดดแล้วนะตรงนี้นะ ก็จ๋อเป็นเด็กดีนะครับ นะ ก็รักจ๋ออยู่นะก็ดูแลเหมือนหมูเหมือนหมานี่แหละ <laughs> รักเหมือนหมูเหมือนหมาทุกตัวนะลูกเอ้ยนะ ก็เราก็เป็นเด็กดีนะลูกนะ นะ พอไปก่อนนะลูกนะ เป็นเด็กดี สุขสันต์วันปีใหม่นะลูกเนาะ แต่ปีหน้าเจอกันลูกบ๊ายบาย บอยเข้ามาดิ อุ้ยไหนลูกอ่ะ <laughs> อ่ะไปหยุดดิกดหยุดแล้วก็ถ่ายรูป